สวัสดีจ้าพี่น้องช่องราตรีกินแซ้บจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเก็บหญ้าเอ็นยืด มาทานิ้วมือ ข้อยออกกำลังกายบัดทีนี้เส้นเอ็นมันพลิกแพลง ปวดแฮงพี่น้อง กินยาทุกสี่ชั่วโมง บ่ลงจ้ะ ยานูโรเฟนอย่างแรงเลยบ่ลง สองมื้อสองคืนบ่ได้หลับบ่ได้นอน เป็นคือจั่งนิ้วมือสิระเบิดแหมจ้ะ ออกร้อนวืบวืบ ปวดก็ปวด เบิ่งเปรียบเทียบกันกับนิ้วนี่ อันนี้ อันนี้กระดุกกระดิกบ่ได้เลย แดงหุ้นหุ้น ปวดอยู่ช่วงนี้จ้ะ ปวดแฮงแฮง แต่ว่าอั่นข้อยบีบนวด ข้อยก็นวดมาเบิดแขนล่ะ เนาะจ้ะ แต่ว่าบ่ลง บ่ไปเก็บกันเลยจ้ะ มาเริ่มเก็บอยู่หม้องนี้ก่อนจ้ะ หม้องหลังรถน้อยข้อยนี่ละ กำลังงามเลยจ้ะ ดอกมันก็กินได้เด้อพี่น้องเด้อ เริ่มเก็บกันเลย อืม ดอกมันก็จังหยาบแท้ ต้องเอากรรไกรมา ตัดตัดเอาเนาะ อาจ้ะ เกิดอยู่ซุหม่อง ใส่อีกบัดทีนี้ โอ้ย อันนี้หังงามนี่ ระวังอันนี้นี่เป็นหนาม อันนี้หังดอกงามเห็นบ่จ้ะดอกมัน แต่ว่าดอกแก่แล้ว แต่ว่าสิพาหนามไปเรียงใด เดี๋ยวเพิ่งจะเพิ่งแป๊บนึงได้อจ้ะ เลือกเอาแต่ใบอ่อนๆมันก็พอ ได้กำหนึ่งแล้ว ดอกมันเบาดอก อันนี้ก็มีจ้ะหน่อยหนึง แค่อยู่หมองจอดรถข่อยนี่ก็ได้บักหลายหนึงละ ดอกมันนี่ต้องมีกรรไกรมาตัดพี่น้อง ก็นี่เนาะจ้ะ เดี๋ยวใส่ถุง บัดทีนี้ก็สิไปเอาพูนหม่องที่เฮาเก็บสะเดามื้อนั้นแหมจ้ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งสะเดาหม่องนี้อีกแหม งามงาม งามโอยสวยคือเก่า พุ่นน่ะจ้ะโอ้ย หลายมีอยู่ซุหม่องเด้อสะเดาพี่น้อง ไปหามาแกงกินเด้อแซ่บๆ ไปไปเก็บหญ้าเอ็นยืดเฮาต่อพี่น้อง ข้ามทางไปพุ่น มาฮอดแล้วจ้า กอบางไงที่พอไว้มือนั่นแหละ งามงามพี่น้อง บ่ได้กรรไกรมาตัดเนาะจังง่าย หญ้าเอ็นยืดตัวผู้เด้อจ้ะนี่ ไปแหลมๆยาวๆ เฮ็ดโดยสวยอยู่งามคัก กอเดียวก็ คักแล้ว นี่ดอกมัน ดอกมันจ้ะ ดอกมันก็กินได้แต่ว่าคือจัง เหนียวคักแท้ขา เดี๋ยวขออนุญาตเอาใส่ถุงก็ได้จ้ะ นี่ก็สะเดา <laughs> นี่ก็แม่นจ้ะ อันนี้อีกน้อยนึง ได้หลายโลจ้ะ เอาแถมไปจักหน่อยนะ พอละ กลับบ้านบัดนี้ นี่จ้ะได้ถาดนึง เดี๋ยวสิล้างดีๆ แล้วก็สิปั่นเนาะจ้ะ ล้างประมาณหาน้ำจ้ะ บัดนี้สิทำการปั่น ข้อยกินไปแล้วหนึ่งช้อนโต๊ะพี่น้องเพราะว่าปวดแห้ง แล้วก็เอาม่าน ประคบนิ้วมือไว้จ้ะ ปวดแห้งแห้งก็เลยแบบว่า จัดการซะก่อนแล้วก็เอานวดน้ำแขน เอาโปะโปะไว้ นวดแล้วได้จ้ะนวดแล้ว ปวดหลาย กินไปแล้วหนึ่งช้อนโต๊ะ มองแขนเฮานี่เวลานวดเนาะ เส้นมันไปฮอดนิ้วมือเลยจ้ะฮอดนิ้วโป้งเลย รอเบิ่งว่าสิดีขึ้นบ่พี่น้องเนาะ จับกล้องเองเฮ็ดเองก็เลยแบบ บ่บ่ได้เห็นสู่สู่ขั้นตอนไหมจ้ะ เราสิทำการปั่นให้เบิดเนาะจ้า แล้วละจ้า ข้อยสิกิน สองแก้วต่อมื้อ เช้าแก้วหนึ่ง แลงแก้วหนึ่ง หลังอาหารสิบห้านาที แล้วก็สิหยุดยาแก้ปวด เพราะว่าอยากรู้ว่ามันสิแก้ปวดได้อีหลีบ่ เพราะในหนังสือเขาบอกว่าแก้ปวด แก้อักเสบ แก้คันแก้ไข้แมลงสัตว์กัดต่อย แก้กลากแก้เกลื้อน สมานแผล แล้วก็แผลไฟไหม้แม่จ้ะ แก้เฮฟีเวอร์นำ แต่ว่าคนไทยเพิ่นบอกว่าเอามาประคบ เอามานวดแก้เอ็นตึง เอ็นพลิก เอ็นแพงอิหยังจั่งซี้แม่จ้า ข้อยก็สิลองเบิ่งเนาะ อันนี้นี่สิเอาเข้าตู้เย็นไว้ เพราะว่าข้อยออกร้อนมือ นิ้วมือข้อยน่ะออกร้อนวืบวืบ เป็นคือจั่งมันสิระเบิดแหม เวลาอาการแบบนั้นมันขึ้นมานี่แบบ โอ้โห ทรมานแรง ข้อยก็สิเอามาพันมือข้อยไว้เนาะจ้าเนาะ ให้ความร้อนมันลดลง ก็สิเฮ็ดแบบนี้ไปจักสามมื้อแล้วมาเบิ่งกันเนาะจ้า ข้อยก็ได้ไปเบิ่ง YouTube จากช่องต่างๆมาเนาะจ้า เกี่ยวกับหญ้าเอ็นยืด หนังสือเล่มนี้เพิ่นก็บอกคือกันเด้จ้ะ หนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับผักนางอังหญ้าแล้วก็เห็ดของ ยู เค เห็นป่ะจ้ะ แต่มันเป็นภาษาอังกฤษอะเนาะ มันก็มีสรรพคุณทางแพทย์เห็นบ่ ไปแปลเอาก็แล้วกันตามที่ข้อยเว้าให้ฟังล่ะพี่น้อง แก้อิหยังแน่ๆก็ได้ นั่นล่ะจ้า อีกสามมื้อแล้วมาเบิ่งผลงาน สามวันผ่านไปจ้า เซาปวดแล้วพี่น้อง แล้วก็หะเซาบวมแล้ว งอได้ อันนี้งอได้แบบนี้เลย อันนี้ได้ซ้ำนี่จ้ะ ยังบ่ทันได้หลาย แต่ว่าเซาบวมแล้วก็เซาเจ็บ มือแรกยังเจ็บอยู่เด้จ้ะ มือที่สอง มือที่สามเซาเจ็บ เดี๋ยวสิกินต่ออีกสามมื้อเด้อจ้า สุดยอดเลยยาเอ็นยืด